วันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันตังกับโรงพยาบาลกันตังได้จัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวมาให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ ตำบลกันตังใต้นะครับ ก็จะมีการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการทันตกรรมนะครับแล้วก็ บริการอื่นๆเกี่ยวกับด้านสุขภาพเช่นแพทย์แผนไทยนะครับ วันนี้ก็ ประชาชนก็มารับบริการกันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เราบริการฟรีนะครับตั้งแต่รักษาโรคทั่วไปทันตกรรมแพทย์แผนไทยการจ่ายยานะครับก็ให้บริการฟรีแล้วก็ให้บริการปรึกษาในด้านสุขภาพแก่ประชาชนนะครับในพื้นที่ของกันตังครับผม ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าเจ็บป่วยนะครับหรือว่าปัญหาเรื่องของโรคฟันโรคเหงือกพวกนี้ แล้วก็ สามารถมารับบริการได้ฟรีนะครับไม่ไม่คิดค่าบริการนะครับ